นวลเนี่ยเต้นผู้เดียว
สิ้นปีเขาได้ยินข่าวว่า
มาออนเมี่ยงอยู่นี่
ไม่ออนอ่ะ
ฮะ บอนกันแล้วไปเหาะบนอื่นจอนข้าเตียวซะคือเต้นนักเลงเอาลง นั่น
เราส่งอวน
พอเจ้าฟื้นแหละเค พอเจ้าฟื้นแหละ
มาแล้ว
น่ะ
ออกไปแล้
มานั่งแล้วนะ
วไม่คิดไปแล้ว
ค่อยเอารถเครื่องพุทธมาว่าซั่น
ไม่คิด
บอกว่าอันค่อยมาแนวใดมานำพาเอิ้น
นึกขัดเตียวลงไหน
มือทึกเลย
เอ๊ะบนซองห้องอย่างไว้ลอย
จะไปแล้ว
เดี๋ยวห้องอย่างอยู่บ้านนะไป
รีบปัดออกเลย
เห็นไหม
น่ะ
ก็บอกเราบ่ต้องบอกมันมันมากับ nangnaree สัตว์
ลอย
ผัดเวอร์ผัดมาตลอด
ซองห้องอย่างไว้แม่
เอาขี้ตาออกก่อน
อยู่บ้านบ้าน
ไปอยู่
อืมนิดเดียวนิดเดียว
เห็นไหมเอ๊ะ
มันเจ็บตา
ออกแล้ว
นวลในนวลมันเต้นผู้เดียวมันได้นี่น่ะ
ลีคุณน่ะลีแป้ง
เนาะ
แม่ถ่ายแหละ
เดี๋ยวกัน ถ่ายอันน้องแอร์เต้นกัน
ถ่ายคลิปหน่อย
อยู่ไหนคุณโอ้พอได้อยู่ไหน
ถ่ายรูปเจ้าน่ะสวยดี
โอ้โอ้โห
คนบ่สวย คนบ่สวย
อยู่ไหนอาน้ำเนี่ย
ถ่ายรูปก่อนสวยดิ
โอ้
ฮะ
ย
เรื่อง
คนจมให้น้ำแม่มันนานนานอะไรเนาะ
โอ
เป็นเสียงลาง
้ย
เดี๋ยวพระเอื้อม
ผักเอือมอยู่ท่านี่น่ะ
กระโดด
เออ พระเอื้อม
กระโดดทางขึ้นมันคือกับขางมันกระลับหนึ่ง
พระวอนพระวอนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไปมองมองสักกระถางสักกระถางพึ่ง บอกมาไม่จี้ไม่ต้องหันนะสักกระถางพึ่ง
จี้คนนั่งอยู่นี่บุญ
แม่แม่นะไปเป็นพุ่นแล้ว
เอออยู่ใจ เออซ่องห่างเพชรอยู่หันเนาะ ฮะ
เลย
เย็นมัน สังฆทานพึ่ง
เสื้อมันห่วงโหดมันเนี่ยเนี่ย
รูปอันนั้นในบ้านพัฒนา